ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะจริงเตรียมตัวก่อนไปค่ายก็คือเริ่มเขียนสมุดสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่อยากจะเห็นในค่ายแล้วก็อยากให้พระเจ้าพูดด้วยจริงๆว่าอยากให้พระเจ้านำพระเจ้าจะนำเราไปในทิศทางไหนเมื่อไปค่ายพระเจ้าพูดกับตัวเองชัดชัดเจนอยู่สองเรื่องก็คือสิ่งที่ต้องทำในโครงสร้างในหน่วยของตัวเองเรื่องแรกคือพระเจ้าบอกว่าให้ประกาศก็คือต้องต้องคิดในเรื่องของการประกาศมากขึ้นกับเรื่องที่สองคือการสร้างสาวกก็คือต้องเริ่มสร้างคนจากกลุ่มน้อยจากทีมหัวหน้าแคร์เริ่มคุยเริ่มลงลึกแล้วก็เพื่อสร้างสาวกในการรับใช้ต่อไปนี่คือสิ่งที่พระเจ้าพูดด้วยอย่างชัดเจนในสองเรื่องค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ขอบคุณมากเลยมากเลยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นค่ายแรกของปอนะคะ ที่ได้ไปเอ่อเข้าร่วมค่ายในครั้งนี้ ก็ก่อนไปก็ได้คาดหวังว่าเราจะค้นพบอะไรบางอย่าง แล้วก็จะให้พระเจ้าช่วยเอ่อเขาเรียกว่าปลดปล่อยความทุกข์อะไรของเราบางอย่างค่ะ แล้วก็อยากที่จะขยายตัวเองด้วยในเรื่องของการรับใช้ แล้วก็การไว้วางใจในพระเจ้าค่ะ แล้วก็ติดสนิทกับพระเจ้า ในค่ายพระเจ้าก็พูดด้วยเยอะค่ะ เรื่องของติดสนิทของพระเจ้า แล้วก็ เป็นการหยั่งรากลึกในทางของพระเจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าค่ะในค่ายครั้งนี้เป็นครั้งที่สองในการไปนะคะ ในปีที่แล้วก็ไม่ไม่ได้รับใช้มากค่ะแต่ว่าปีนี้ได้มารับใช้ในการที่ ได้ไล่รำแล้วก็เต้นเปิดงานนะคะก็รู้สึกว่าพระเจ้าเข้ามาขยายใจมากค่ะขยายชีวิตด้วยแล้วก็ก่อนไปเข้าค่ายก็ ก็ได้มีโอกาสได้ซ้อมอะค่ะขยายชีวิตมากเพราะว่า ติดปัญหาเยอะมากเลยค่ะแต่ว่าพระเจ้าก็ช่วยในการที่เรานั้นจะมีโอกาสมาซ้อมมากขึ้นแล้วก็ได้เอ่อได้รับใช้พระเจ้ามากขึ้นนะคะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะในค่ายครั้งนี้สิ่งแรกที่เห็นก็คือความรักของพี่น้องความรักของความผูกพันของพี่น้องนะคะที่มีเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็สิ่งที่พระเจ้าพูดด้วยก็คือพระเจ้า ยืนยัน confirm กับข้าพเจ้าว่า พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ไม่จำกัดนะคะแม้เราจะเป็นคนที่เล็กน้อยนะคะแล้วก็หรือว่าแม้เราจะเป็นคนที่ไม่สมบูรณ์นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่างานรับใช้ของพระเจ้าแล้วแค่เรามีใจนะคะสิ่งเล็กน้อยหรือสิ่งที่เป็นอุปสรรคในชีวิตของเรานะคะก็จะไม่ไม่ได้มีผลกับงานรับใช้นะคะแล้วก็ข้าพเจ้ามีความตั้งใจว่าในปีนี้ข้าพเจ้าจะออกไปประกาศนะคะให้มีคนมาเชื่อพระเจ้ามากขึ้นค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ก็คือค่ายครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ไป มีสองสิ่งที่พระเจ้าพูดด้วยก็คือในเรื่องของความรักแล้วก็ครอบครัว ก็ ก็คือที่ผ่านมาครอบครัวก็มีปัญหามาตลอด แต่ว่าพระเจ้าก็มาพูดในใจบอกว่า จงรักสามีเหมือนดั่งที่เรารักของเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นึกถึงใจเขามากกว่าใจเรา ทุกวันนี้ขอบคุณพระเจ้ามีความสุขมากๆทางด้านครอบครัวค่ะ แล้วก็ สิ่งที่สองที่ได้ยินก็คือพระเจ้าบอกว่า จงรักกันให้มากๆ หมายความว่า เพื่อนพี่น้องทุกคนที่อยู่ในค่ายแล้วก็คนที่อยู่ในรอบตัวของเราอะค่ะ ให้เราใช้ใจของเราอะรักเขาก่อน แล้วก็เข้าไป ดูแลทุกคนเพื่อขยายอาณาจักรของพระเจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็สำหรับตัวผมก็ขอบคุณพระเจ้าที่ ไปร่วมค่ายครั้งนี้ก็พบกับสันติสุข แล้วก็มีความหวังใจในพระเจ้าเพราะว่าช่วงที่ ไปค่ายเนี่ยจริงๆช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เรามีความทุกข์ใจมากอะไรเงี้ยแต่เมื่อเราไปเห็นความรักของพระเจ้าเนี่ยเราก็รู้ มีความมั่นใจว่าความรักของพระเจ้าเนี่ยยิ่งใหญ่และจริงๆตัวเองก็มีความวิตกกังวลแล้วก็มีความกลัวอยู่อะไรเงี้ยแต่เห็นความรักของพระเจ้าที่มาตายไถ่บาปแทนเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึก ความทุกข์ของเราเนี่ยมันเล็กน้อยถ้าเทียบกับความรักของพระเจ้าอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรามีความมั่นคงมีความเข้มแข็งมากขึ้น เมื่อเรานึกถึงพระเจ้าอะไรเงี้ยก็ เมื่อไปค่ายครั้งนี้เนี่ยเราก็พบสันติสุขแท้แล้วเราก็มีความสุขเมื่ออยู่ในค่ายจริงๆแล้วก็ อยากให้มีค่ายทุกวันเลยอะไรเงี้ย ก็ ก็ทำให้เราแบบ มีความมั่นใจในการดำเนินชีวิตมากขึ้นแล้วก็เห็นคุณค่าของพระคริสต์ที่มาตายไถ่บาปแทนเราก็ขอบคุณคริสตจักรของเราที่จัดค่ายดีๆแบบนี้ทำให้เรา ได้มารื้อฟื้นความเชื่อรื้อฟื้นความสันติสุขอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เรามีพลังมากขึ้นที่จะดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้วก็จะดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าครับ
ขอบคุณพระเจ้าครับ พี่อมรนี้มีส่วนสำคัญสำหรับหนังสือค่ายเรามากใช่ไหมครับที่ออกมาสวยๆนี่ต้อง ต้องให้พี่อมรเลยครับ <laughs> ส่วนตัวก็ขอบคุณพระเจ้านะครับก็คือมีโอกาสได้ไปค่ายปีนี้คือ ห้าคืนหกวันอ๋อไม่ใช่ห้าไปไปค่ายห้าวัน ก็ <laughs> คือมีโอกาสได้ไปก่อนแล้วก็ได้เห็นได้มีส่วนในการเตรียมงานตั้งแต่วันแรก นะครับ ก็เห็นว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ใช่ไม่ว่าไม่มีปัญหาหรือไม่มีอุปสรรคแต่เราขอบคุณพระเจ้าที่ค่ายปีนี้เราได้เริ่มต้นด้วยการอธิษฐาน ก่อนไปค่าย ทีมนมัสการเนี่ยเริ่มก่อนมาประมาณสัก เดือนหนึ่ง แล้วก็ยังมีอธิษฐานที่โบสถ์ต่อเนื่องกันเจ็ดวันใช่ไหมครับก่อนไปค่าย คือผมรู้สึกว่าพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยมากๆเพราะว่าเมื่อเราเจอปัญหาเจออุปสรรคบางอย่างกว่าที่พี่น้องจะเห็นเวทีเห็นไฟแต่ละอย่างขึ้นได้เนี่ยพี่น้องไม่รู้หรอกว่า โหมีคนที่เหนื่อยกว่าเราอ่ะเขาต้องปีนขึ้นไปบนหลังคาเพื่อหาทางที่จะออกมาติดตั้งแล้วพวกเราก็ลุ้นกันมากว่าโอ้พระเจ้าขอพระเจ้าอยู่ด้วย ขออย่าให้เกิดอะไรขึ้นขอพระเจ้าปกป้องทุกคนแล้วก็ขอพระเจ้าให้งานนี้ออกมาอย่างดีที่สุดแต่เราก็เห็นว่าเฮ้ยทุกปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยพระเจ้าช่วยกู้แล้วก็ให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้อย่างดีงานทุกอย่างออกมาเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ผมเชื่อว่ามันเป็นพลังของการอธิษฐานนะแล้วมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่ไม่ใช่แค่เรื่องของสถานที่แต่มันไปสู่ชีวิตคน คนที่มาค่ายได้รับพระพรคนที่มาจากต่างจังหวัดผมก็เห็นหลายคนได้รับพระพรกลับไปในปีนี้ก็แบบพี่อมรเหมือนกันอยากให้ปีหน้ามีค่ายยาวขึ้นไหมครับ <laughs> เดือนหนึ่งเลยครับโอเคพี่อมรสปอนเซอร์ <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้า ขอบเอเมนนะครับ ส่วนตัวก็คือปีหน้าเนี่ยจริงๆก็อยากเห็น สองพัน คนเหมือนกันเพราะอาจารย์ก็อยากจะเปลี่ยนสถานที่ในการจัดค่ายห้องประชุมที่ใหญ่ขึ้นปีนี้ห้องประชุมเล็กไปหน่อยไหมครับ นะปีหน้าเราจะไปห้องที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็จะไปสู่นิมิต สองพัน คนด้วยกันเอเมนไหมครับ นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราแต่ละคนต้องพาหนึ่งคนไปด้วย ผมก็ตั้งใจว่าเฮ้ยปีหน้าเราก็อยากจะพาหนึ่งคนอาจจะเป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นใครไม่รู้ล่ะ เกี่ยวเขาไปด้วยหนึ่งคน แล้วเราจะได้เห็นด้วยกันว่าปีหน้าพระเจ้าจะทำสิ่งยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นสำหรับค่ายเราเอเมนไหมครับเอเมนขอบคุณพระเจ้าครับ
เอเมน เราปรบมือขอบคุณพระเจ้าด้วยกันดีไหมครับปรบมือขอบคุณพี่น้องที่มีโอกาสได้มาหนุนใจเรานะครับพี่น้องปีหน้าเราตั้งตั้งใจว่าเราจะเห็น สองพัน คนไปค่าย ปีนี้เราสมัครค่ายมาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าคนนะ หนึ่งพันสามร้อย คน ปีหน้าถ้าเราหนึ่งคนชวนหนึ่งคนไปได้เนี่ย สองพัน ก็เอาไม่อยู่ นะครับแต่ว่าปีหน้าเราจะชวนเพื่อนเราไปด้วยไหมครับ